ได้ปกติเลย เล็งได้นะครับ ยิงได้ สวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้งานจอยมือเดียวนะครับ ใช้ร่วมกับ iPad นะครับผม ก็สามารถเล่นเกมบน iPad iPhone ได้นะครับ ผมเคยทำคลิปสอนเล่นบน iPhone เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาสอนเล่นบน iPad บ้างนะฮะ ก็สำหรับการติดตั้งนะครับ ให้เราใส่เข้าไปแบบนี้ตรงๆเลยนะฮะ ไม่มีอะไรมากฮะ ก็สามารถ ปรับได้นะครับว่าจะอยู่ตรงจุดไหนนะครับ ผมจะเลื่อนมาอยู่ไว้ตรงกลางๆนะฮะ แบบนี้นะครับผม แต่ผมขอถอดออกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเปิด ตัว Assistive Touch นะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ เออให้เราเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มันเป็น